เมื่อเราเปรียบชีวิตของเราเหมือนดั่งเรือใบ ในทะเล เมื่อกระแสลมพัดเข้ามา เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทิศของลมได้ แต่ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการปรับใบเรือของเราเอง แทนที่เราจะให้เรือของเราเล่นไปตามยถากรรม ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ เราไม่สามารถที่จะกำหนดสิ่งต่างๆ ปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตเราได้ เราไม่สามารถที่จะทำให้คนทั้งโลกมาถูกใจมาชอบในสิ่งที่เราทำได้ แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนความคิดและปรับปรุงตัวของเราเองได้ โดยการนำปัญหาต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา นำมันมาเป็นพลังเพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จของเรา หรือสู่เป้าหมายของเราที่เราวางเอาไว้ คิดให้ถูกทิศแล้วชีวิตของเราจะไปถูกทาง แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ